สวัสดีครับ วันนี้มีอีกหนึ่งงานนะฮะ วันนี้มามีงานช่วงล่าง มีเข้ามาซ่อมนะฮะวันนี้ ลูกค้าบอกว่าวิ่งไป มีอาการเหมือนโดนดึงไว้ วิ่งไม่ไปวิ่งไม่ออกนะเหมือนโดนเบรกไว้ลูกค้าบอกนะฮะ เราก็ขึ้นห้อยเช็คให้ลูกค้าดูเลย ว่ามันเป็นอะไรฮะอาการที่ว่าเหมือนโดน ดึงท้ายไว้วิ่งไม่ออกฮะลูกค้าบอกเราก็ จะดูกันเป็นแนวทางนะว่าเป็นที่อะไรซ่อมช่วงล่าง Dmax ปี03นะครับผม นี่ฮะอันนี้เป็น เบรกหน้าด้านซ้ายนะครับ ที่เราตรวจเช็ค จะเห็นว่า มี คราบนะเขม่า นี่ เกิดจาก เหล็กทั้งนั้นนะเป็นขี้เหล็กที่เกาะติดนะฮะ เห็นเป็นเศษเหล็กติดอยู่นะครับ อันนี้ฮะ เราก็หมุนล้อ ไม่หมุนแล้วนะคันนี้ล้อไม่หมุนแล้วเพราะว่า เนี่ยใช้มาเกินคุ้มนะครับ เนี่ย จานเบรกนี่ไปแล้วนะครับ จานเบรกไปแล้ว สรุปว่าเบรกหมดนะฮะ เบรกหมด แต่ทำไมกินไม่เท่ากันนะฮะไปดูว่าทำไมกินไม่เท่ากันนะครับ นะมาดู สาเหตุกันนะครับ ที่เบรคตายเบรคติดนะฮะอันนี้เป็น เขาเรียก น็อต อะไรวะ สลัก
เซนเตอร์เบรก
ฮะที่เบรคตายเบรคติดนะฮะ เป็นน็อตสลักเบรกนะตอนนี้ น็อตสลักเบรกด้านหน้านะครับติดตายเลย แล้วก็ทำให้ พอเบรกเนี่ยกินตลอดเบรกตลอดนะครับ เบรกตลอดจนเบรกหมดนะ นะ ก็คือผ้าเบรกมันไม่คืนนะ มันไม่ทำงาน มันจะทำงานตลอดนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตาย สาเหตุหลักๆเลย ทั้งสองด้านเลยนะเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยหมุนไม่ไปเลยถ้าใช้ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต้องโยกออกโยกเข้าได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยหมุนได้นะครับ อันนี้คือใช้ได้แต่อันนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้ไฟเป่าออกนะตัวนี้เป่าออกแล้วก็ ประกอบกลับใหม่นะครับ อันนี้นะครับ เป็นน็อตสลักเบรกนะฮะ ที่ตายนะอันนี้เราเอาออกสามารถเอาออกได้โดยการใช้ คีมล็อก จับปากกาแล้วก็หมุนออกนะครับ สังเกตนะว่าเสียงมัน ดัง ฝืดมากนะอันนี้จริงๆมันต้อง สไลด์ได้แบบนี้นะ เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เวลาเราเบรกมันจะให้ตัวได้นะ อันนี้คือสาเหตุที่เบรกกินไม่เท่ากันนะ คือ กินไม่เท่ากันแล้ว บางทีเราเบรกอะดึงซ้ายดึงขวาได้เลยนะอันนี้นะ คือน็อตสลักเบรกตายเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะจัด ระบบให้ใหม่เลยกับเรื่องเบรกนะครับคันนี้นะฮะ ใน Isuzu Dmax ปี 03 นะครับเดี๋ยวเราจัดให้ครับ สำหรับ ไอ้ รูน็อตตรงนี้นะ ที่เป็นสลักเบรกนะ เราก็จะฉีด น้ำยาโซเน็กทิ้งไว้นะ เพื่อให้มันกัดสนิมนะ เพื่อให้มันกัดสนิมนะ เพราะว่าเดี๋ยวน็อตตัวนี้เราก็ใช้ปัดเอานะ เพราะยังกินเข้าไม่ลึกนะสามารถปัดทำความสะอาดได้นะตัวนี้นะ น็อตสลักเบรกเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้ได้อยู่ครับ ต่อไปทำความสะอาดแล้วก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ ใช้กระดาษทรายประมาณเบอร์320นะ ขัดผิวข้างใน ให้มันสะอาดนะแล้วก็ใช้โซเน็ก ฉีดล้างออกมานะครับ แล้วค่อยมาดูกันตอนทำความสะอาดเสร็จนะครับ นี่เราล้างทำความสะอาดด้านในหมดแล้วนะ จากที่เห็นเป็นคราบสนิมนะ อันนี้ทำสะอาดหมดแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะประกอบ น็อตสลักเบรกเข้าไปนะ อันนี้เราจะทา จระบีนิดนึงฮะให้มันหล่อลื่น ไม่ต้องเยอะนะฮะทาไว้ ของฝั่งเลย ทาไว้ เพื่อเวลาเบรกจะให้มันให้ตัวได้นะไม่ตายนะครับผม น็อตไม่ตายนะน็อตไม่ตายคือไม่ติดดิ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะให้มันดิ้นได้นะ ดิ้นมากเกินไปเวลาเบรกก็ดังฟักปักปักนะ เวลาเบรกมีเสียงดังเงี้ยแล้วตกหลุมก็มีเสียงดังได้นะว่างี้ ถ้าหลวมมากนะครับ ต้องพอดีพอดีนะ นะครับส่วนนี้เป็นน็อตเป็นไม่ใช่น็อตนะเป็นยางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นต้องมีนะต้องมีทุกตัวนะ ถ้าไม่มีนี่ฝุ่นเข้าน้ำเข้าก็เป็นสนิมอีกนะฮะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ คาลิเปอร์เบรกแล้วก็ประกอบเบรกก็เสร็จแล้วครับผม อันนี้ต้องให้ตัวได้นะเห็นไหม ลองดึงขึ้นมานะทีมงาน นะ กดลง ต้องให้ตัวได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเป็นสังเขปนะครับผม เวลาใส่ วิธีการใส่จระบีลูกปืนนะเราก็ จะลูบๆไว้ประมาณนี้นะแล้วก็เอามือเคาะเคาะเคาะลงไปนะ เพื่อให้จระบีมันไป สัมผัสเนื้อลูกปืนด้านในให้หมดทุกที่นะฮะ เวลารถวิ่งจะได้ไม่เสียงดังนะครับ ประมาณนี้ ทำประมาณนี้แหละครับผม จนกว่าจระบีจะเต็ม ได้ยัง พอได้นะ ส่วนในด้านในเราก็บอกไม่ทันนะตอนทีมงานเราประกอบเข้าไปแล้วก็คือวางลูกปืนลงไป แล้วก็ตอกซีล ลงไปฮะให้มัน เสมอกับ เบ้า ล้อลูกปืนนี่นะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตลับที่เรากำลัง ใส่ลูกปืนล้ออยู่นะ ประมาณนี้นะครับผม ถ่ายทำไม่ทัน <laughs> ต่อไปเราก็จะใส่จานนะครับเข้ากับเสื้อลูกปืนล้อนะครับ แล้วก็ยิงน็อตให้แน่นนะครับ พอยิงเสร็จแล้วก็จะยกใส่เลยครับ ต่อไปเราก็ตีแผ่นเซ็นเซอร์ ABS นะลง ให้มันเสมอกับขอบด้านในนี่นะ ตอนนี้เป็นตัวจับเซ็นเซอร์ ABS นะครับ ครับต่อไปเราก็จะยกใส่นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ เสื้อลูกปืนล้อนะครับ ใส่เข้าไปเลยใส่ลูกปืน ล้อกดเข้าไปต้องเข้าล็อกนะอย่างนี้นะฮะ ต้องเข้าล็อกประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะใส่น็อต เฮ้ยใส่ลูกปืนฮะไม่ใช่ใส่น็อตครับใส่ลูกปืนเข้าไปก่อนครับ ใส่ลูกปืนแล้วก็แหวนรอง ตอนนี้เราหาตำแหน่งล็อกน็อตเจอแล้วนะฮะ ก็จะใส่น็อตล็อกเข้าไปครับ ก็ ใส่น็อตล็อกเข้าไป อันนี้เป็นฝาครอบจะมีลูกปืนล้อนะครับ เวลาประกอบก็ต้องใส่กาวทุกครั้งนะฮะ ไม่งั้นเวลาจระบี มันร้อนนะจะไหลออกมาตามตะเข็บ ตรงนี้นะฮะ เวลาใส่ก็ต้องใส่ กาวทุกครั้งนะกาวก็เป็นกาวพวก ทาประเก็นเครื่องเราเนี่ยนะ กาวบอลทั่วไปนะครับ